ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นบทคุณแม่ full time ค่ะ คุณแม่ full time แบบเต็มๆเลยค่ะ ดูแลลูกด้วยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นละครเลย ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปเล่นละครวันก่อนก็เพิ่งมีละครติดต่อมา แต่ว่า ก็ได้ปฏิเสธไป เพราะว่ารอน้องโตขึ้นอีกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆไม่รู้จะได้มีโอกาสกลับไปเล่นละครอีกหรือเปล่า อวบน่ารัก อุ๊ย อวบน่ารัก ดีใจหรือเสียใจดีอะ อวบน่ารักอะ <laughs> ดีใจหรือเสียใจดีอะ หุ่นคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าที่ในเร็ววันนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ <laughs> หุ่นคุณแม่จะเข้าที่ในเร็ววันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ <laughs> เนอะเราเลี้ยงลูกเราก็ต้องเหนื่อยใช่ไหม เราก็เลยยัง enjoy eating อยู่ เอาก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นแม่สื่อให้กับทุกคู่ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน คนเป็นแม่สื่อก็ดีใจเนอะ เพราะว่าเอาจริงๆ เราก็คิด เราตอนที่เป็นแบบ เราตอนที่แนะนำแบบใครแต่ละคน เราก็คิดว่าเออทั้งสองคนเป็นคนที่แบบน่ารัก เป็นคนดี แล้วก็น่าจะเข้ากันได้แค่นั้นแหละ ที่เราคิดเอาไว้เนอะ แล้วแบบพอมีคนชื่นชอบ พอเข้ากันได้ดีเราก็ดีใจด้วยกับทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพีทก็กลายเป็นที่รักของแฟนคลับกันไปเลยใช่ไหมคะ อุ้ยน้ำหนักเท่าไหร่ ขออนุญาตไม่ตอบน้ำหนักได้ไหมคะตอนนี้ ชอบดูละครไปไหนคะวันนี้สวยจัง เคยเจอตัวจริงน่ารักมาก แต่เกรงใจไม่กล้าขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปได้ค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารู้จักพี่พีทได้ยังไง คือบีกับพี่พีทรู้จักกันที่เรียนปริญญาโทค่ะ ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า เอ แบค นั่นเอง พี่บีเรียนนิเทศใช่ไหมคะ เสร็จแล้วคราวเนี้ยก็อยากจะเรียนเกี่ยวกับธุรกิจ อยากจะเรียนเกี่ยวกับบริหาร ก็ดันไปเรียนปริญญาโทกับพี่พีท เมื่อประมาณสิบ สิบปีก่อนมั้ง เสร็จแล้วคราวเนี้ยในห้องอะ ในห้อง ในห้อง ในห้องเรียนนะคะ ก็มีคนไม่ได้เยอะเนอะ แล้วก็พี่พีทอะดูเป็นผู้ชายแบบว่าน่าแกล้งที่สุดในห้องอะ เอาจริงๆพี่ก็นั่งอยู่ข้างหลังพีทใช่ปะ แล้วพี่ก็แบบอุ๊ย อยากแกล้งผู้ชายคนนี้ทำไงดี ก็เลย เรียกมันทั้งคาบ <laughs> เรียกทั้งคาบ เธอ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 ชื่ออะไรอ่ะ เธอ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 ทำอะไรอ่ะ เธอเธอเธอช่วยสอนการบ้านเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แกล้ง แล้วแบบพวกเราจะเป็นเด็กหลังห้องอะไรเงี้ย ก็จะแกล้งแบบเด็กหน้าห้อง ก็เรียกพี่พีททั้งคาบ แล้วพี่พีทก็หัวเราะพี่ พี่พีทก็ขำพี่ว่าแบบ เยบ้านี่เป็นอะไรติงตองหรือเปล่า มาเรียกทั้งคาบเลยอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็แบบคุยกันตลอด แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกัน พี่เรียกทั้งคาบจริงๆอ่ะ แล้วพี่พีทก็ขำพี่ แล้วเสร็จพี่มีอะไรใช่ไหม ทำงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า สอบอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะให้พี่พีทติวให้ พี่ก็จะโทรไปหาพีทว่าแบบพีท ช่วยติวให้หน่อยได้ไหม พีท เออ อันนี้คือยังไง อธิบายให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าพี่พีทจะเป็นคนอธิบายแบบ กระจ่างแล้วก็เก่งมาก พี่พีทก็เลย เออ พีทช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย พีทก็ไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากพีทเรื่องใดๆก็ตาม หรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่รอบข้างเราต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับแบบ ป่วยโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ย พีทจะให้ความช่วยเหลือเสมอ ไม่เคยแบบปฏิเสธเลยเป็นคนดีมาก แล้วก็เป็นคนที่สามารถแกล้งได้ตลอดเวลาไม่โกรธด้วย คือถ้าเป็นคนอื่นก็คงรำคาญพี่ว่าแบบจะเรียกอะไรกันทั้งคาบอะไรอย่างเงี้ย จะเรียกอะไรกันทั้งชั่วโมง จะแบบ ให้ติวอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่เป็นคนไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าแบบ อุ๊ย พีท อันนี้อะไรอ่ะเธอ อันนี้แบบเรียนยังไง เพราะว่าพี่เรียนนิเทศมาใช่ไหม พี่ไม่เข้าใจ เอ่อ เรื่องการเรียนบริหารเท่าไหร่ แล้วก็ คือเรียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีติวเตอร์ ก็คือเป็นคุณพีทนี่แหละ ที่เป็นติวเตอร์ให้พี่ทุกวิชา บางทีก็แบบพีท ฉันทำไม่เป็นอ่ะ ช่วยทำหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย คุณพีทก็ช่วย เป็น เป็นคนน่ารักมาก แล้วก็ช่วงตอนพี่พีทโสดพี่ก็ น้องแก้มบุ๋มบอกหาแฟนให้หน่อย พี่ก็อ่ะ ใครดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะพีทไหม เพราะว่าพีทก็บอกให้แบบ เออ หาแฟนให้หน่อยพอดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาเจอกันค่ะ